วันนี้ผมมีสารกำจัดเชื้อรา ซึ่งจัดว่าเป็นตัวที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ใช้ตัวเดียวไม่ต้องสลับก็ได้นะครับ แต่การสลับตัวยาเนี่ยมันก็จะเป็นการดีมากนะครับ ตัวยาตัวนี้เนี่ยใช้ป้องกันและกำจัดนะครับจำพวกโรคเชื้อราทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นแอนแทรคโนสหรือกุ้งแห้งก็ได้ชื่อสามัญนะครับโพรพิเนบนะครับโพรพิเนบนะครับเป็นชื่อสามัญส่วนชื่อการค้าก็แอนทราโคนะครับเป็นชื่อยี่ห้อหรือว่าชื่อสามัญนะครับ พี่น้องก็สามารถที่จะไปหาซื้อตามร้านขายเคมีภัณฑ์เกษตรทั่วไปได้นะครับ หรือกดนะครับเข้าไปซื้อได้ที่ลิงก์นะครับที่ผมวางไว้หน้าจอพี่น้องเข้าไปซื้อได้นะครับใช้ดีมาก คือจะพยายามแนะนำพี่น้องสารตัวไหนที่ผมเอามาลองที่ผมเอามาใช้แล้วมันดีเนี่ยก็จะบอกต่อนะครับแนะนำพี่น้องว่ามันได้นะครับหลักการการใช้ยาเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะครับคืออย่างเช่นไปฉีดตอนกลางวันอย่างนี้ก็ไม่ควรนะครับเพราะว่ามันทำให้ตัวยาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพน้อยรวมไปถึงจำพวกสารกำจัดแมลงกำจัดเพลี้ยเนี่ยนะครับจำพวกฮอร์โมนต่างๆเนี่ยถ้ากลางวันแดดจัดแดดแรงเนี่ยอย่าไปฉีดครับมันเปลืองของมันไม่ได้ผลนะครับหรือมันจะได้ผลมันก็น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการการฉีดยาเนี่ยก็เป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับส่วนช่วงที่ได้ผลมากที่สุดเนี่ยถ้าเป็นไอยาจำพวกเชื้อรานะครับก็ช่วงเช้าครับถ้าไม่ว่างช่วงเช้าก็ช่วงเย็นจำพวกสารกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงก็เหมือนกันครับให้ได้ผลมากที่สุดเนี่ยช่วงเย็นนะครับถ้าไม่ว่างช่วงเย็นก็ช่วงเช้าก่อนแดดแรงนะครับวิธีการใช้ยาเนี่ยหลักการการใช้มันอยู่ประมาณนี้นะครับจะให้มันได้ผลมากที่สุดแต่ถ้าเป็นช่วงอื่นเนี่ยโดยเฉพาะช่วงกลางวันช่วงแดดแรงแดดจัดไม่ว่าจะเป็นยาชนิดไหนหรือสารฉีดบำรุงปุ๋ยทางใบพวกฮอร์โมนต่างๆเนี่ย